โอ้ คุยเก่งเหลือเกิน ลูกใครเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับ วันนี้เป็นวันที่ ผมเสียใจมาก แล้วก็เป็นวันที่ ดีใจด้วย เสียใจคือเสียคุณอาไป นะครับ ดีใจคือได้กลับมาเล่นเพลงลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมไม่มีโอกาสได้เล่นอีกแล้วนะครับ บางคนอาจจะงงว่าหนึ่งจักรวาลมาลูกทุ่งได้ยังไงครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ประมาณสัก 4-5 ขวบ พอเกิดมาในสลัมครับ ภาพที่เห็นทุกวันคือมีคุณพ่อผม มีคุณอาชัยชนะบุญโชติ มีอาไวพจน์เพชรสุพรรณ นั่งสังสรรค์กันทุกวัน นั่งต่อกลอน แหล่ กลอนทำขวัญนาคลำตัดลิเกต่อเพลงกันทุกวันครับ มันเป็นความทรงจำของผมในวัยเด็ก แล้วหลังจากนั้นครับ พ่อก็ได้ทำวงดนตรีวงเล็ก ๆ ให้ เป็นวงลูกทุ่งเป็นเด็ก ๆ เล่นนะครับ สักประมาณสัก6 ขวบ ชื่อวงจิ๊บจ้อย ถ้าคนเกิดในสมัยนั้นก็จะรู้ครับว่าจิ๊บจ้อยในสมัยนั้นมันคือชื่อยี่ห้อผ้าอนามัย ซึ่งคุณอาชัยชนะกับคุณพ่อผมกับคุณอาไวพจน์เป็นคนตั้งให้ นักร้องประจำวงผมครับ ก็คือ คุณอาชัยชนะ แล้วก็คุณอาไวพจน์ ในช่วงนั้นผมไม่คิดเลยครับว่าทั้งสองท่านคือซูเปอร์สตาร์ในยุคนั้น ก็เพลงท่านก็มีเพลงดัง ๆ อยู่ แต่ด้วยความที่เป็นอาหลานกันครับ ก็เล่นเพลงของคุณอามาตลอด เล่นเพลงลูกทุ่งมาตลอด แล้ววันหนึ่งวันที่พ่อผมจากไป เราครอบครัวกันก็เริ่มหายกันไป ติดต่อนานๆกันทีครับ จนผมก็แยกย้ายไปหาประสบการณ์ทางด้านดนตรี จนไม่มีโอกาสได้เล่นลูกทุ่งอีกเลย จนมาเป็นถึงวันนี้ครับ คนถึงยังไม่รู้ว่าผมคือนักดนตรีสายลูกทุ่ง และผมไม่มีโอกาสได้เล่นเพลงลูกทุ่งเลย นะครับ ก่อนที่วัน อาไวพจน์จะเสีย 3 เดือนก็ยังโทรมาหากันว่าอาจะมาอัดเสียงเพลงของอา ที่บ้านเองนะลูก อาจะเก็บเอาไว้ บอกว่าดีอาผมอยากเก็บไว้ด้วยทีแรกเรานัดกันทำเพลงแล้วครับ ไวพจน์ลาบวชแต่ว่าคุณอาบอกเขาจะเปลี่ยนท่อนแหล่ใหม่เป็นแรปนะครับ ก็จะคุยกันดีๆอยู่แล้วหลังจากนั้นคุณอาก็ไม่สบาย วันนี้ครับผมถือโอกาส ในฐานะหลานรัก ของอา ขออนุญาต เล่น ดนตรีให้อาฟัง เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อส่งอา ที่หลานคนนี้รักมาก สู่สวงสวรรค์นะครับขออนุญาตอาครับ ครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ว่า นักร้องประจำวงผมมาก่อนมีไวพจน์เพชรสุพรรณและชัยชนะบุญโชติวันนี้นักร้องประจำวงผม ไปสวรรค์แล้วคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเหลือนักร้องประจำวงผมอีกคนหนึ่ง ผมขอกราบเรียนเชิญคุณอาชัยชนะบุญโชติครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณอาครับ
เหรอ ถอดแมสไหม ถอดไหม
ไม่
นั่นถอดนะ
นี่นักร้องประจำวงผม เป็นศิลปินแห่งชาติไปแล้ว
โอ้จริง ขอบคุณครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พบกันอีกเหมือนเคย ยังอยู่พบกับท่านนะครับ วันนี้ หนูหนึ่งจักรวาลนี่ก็เป็น ลูกรักของคุณสนั่นเสาธงยุติธรรมเพื่อนรักกัน ตั้งแต่เขายังเล็กๆอยู่นะครับก็คุกคีตีโมงกันมาตลอด วันนี้จะให้อาร้องเพลงอะไรนะ ไหนพูดดิ
3 ปีที่ไร้นางที่อาแต่งไว้แล้วให้อาไวพจน์ร้องไว้ครับ
เอางั้นเลยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวมีคนช่วยเดี๋ยวเผื่อเพราะวันนี้ออกซิเจนไม่มีเผื่ออาหายใจไม่ทัน
ให้ ทด
ออกซิเจนไม่มีเดี๋ยวผมมีคนช่วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงยังสู้ได้เสมอ
ยังได้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมีคนช่วยขอเสียงปรบมือให้พี่ทศพลหิมพานต์และพี่ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
ครับ เอาละครับฟังได้จากผม บุรุษร่างเตี้ยแต่เมียสวย อ้าวทศพลมายิ่งยงมา
อา
สวัสดีครับ
โอ้โห
จารย์ขอบคุณมากที่ชมผมครับ บุรุษร่างเตี้ยแต่เมียสวยเมียผมสวยจริงครับอาจารย์
จริง
แต่คนนี้หล่อแต่เมียขี้เหร่ใช่ไหม
เมีย โอ้โห เขารอด้วยกันเมียสวยๆกันเนี่ย3
ครับ
ปีที่ไร้นาง
อาจารย์ อันนี้ขอขึ้นหัวได้ไหม
ได้
เพราะเพลงนี้ผมชอบมาก
อ๋อ
ขึ้นหัวใครฮะ
ขึ้นหัวเพลงครับอาจารย์
พูดได้หมด
โถ
ใจหายมันจะขึ้นหัวจังนี่ อ้าวว่าเลยลูก
ครับ
มา
วันนี้เสียงผมมันก็ดีเพราะว่าไม่สบายก่อนไวพจน์แล้วก็หัวใจมันวายไปทีแล้ว
อ๋อ
เขาเอาสายอะไรนะช่วยหายใจแยงเข้าไปในปาก
โอ
ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า
้ เอาลวดแหย่เข้าไป
ถึง ไอ้สายยางแยงไปห้าหนด้วยกัน
โอ
มัน้ไปโดนสายเสียงเสียงได้เสียเลยเนี่ย
โอ
อ้าว
ตามธรรม้ดาเสียงผมเพราะนะ
โอ
ครับ
พี่น้องรู้ดี
้
พ่อฮะไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวช่วยกัน
เดี๋ยวช่วยกันผมอยากร้องเพลงนี้มาก
ช่วย เอา
ฮะ
ลองตรงไหนได้ว่าไปเลยผมไม่ต้องห่วง
ครับผม
จะบอกว่าเพลงนี้พ่อชัยชนะบุญโชติเป็นคนแต่งนะ
ครับโอเค
ครับ
แล้วพ่อไวพจน์ร้องโด่งดังมาก
ใช่ โอ้โหเพลงนี้เป็นเพลงที่สุดยอดมาก
นะครับ ครับ
50 กว่าปีมาแล้ว
มองท้องนา มองท้องนาเมื่อคราหน้าเกี่ยวโดดเดี่ยวเปลี่ยวสวงเฝ้าคิดถึงรวงพุ่มพวง วันพี่ เคยได้จับเกี่ยวเกี่ยวข้าวขับเจ้าทุกปีแต่มา บัดนี้มิมีเจ้าเหมือนดังเคย โอ้รวงเออโอ้
โอ้รวงเอ๋ยนอรวง
เอ ย หนอรวงทัก
เจ้าลืมสัญญา หรือรวงเอ๋ย
เจ้าบอกให้คอย เพียง3 ปีแล้วจะมาให้พี่ นี่ชื่นเชยเจ้าลืมเสียสิ้น
เจ้าลืมเสียสิ้น ถิ่นที่เคยโอ้รวงเอ๋ยไปอยู่ที่ใด หรือเจ้ามัวเพลิดเพลินในเมืองกรุง จนลืมท้องทุ่ง บ้านนาไกล
หรือโดนเขาทำให้ช้ำใจเจ้าจึงไม่ กลับบ้านนา หรือเจ้าโดด
เจ้าโดน น้ำมานสังคมหลอกเชยชมมาจนสม
มาร
อุราให้เป็นมลทิน
เอ้ยลูกสาวลูกสาวไว้พจน์ แน่หลานสาว
สิ้นลาคาต้องหลั่งน้ำตา และตรมตรอมมาพิดา
ที่ได้ฟังเพลง บรรเลงมาผู้หญิงกินน้ำตา จนถ่ายพอ
จนถ่ายพร้อมเขาชอบใจ ก็เด็ดดมดอมเจ้าคงตรมตรอม ทุกคืนวันละที่ให้ อภัย เนอเสมอมา
นึกเสียว่าเป็นความฝัน หลงผิดไปแล้วก็แล้วกันกลับมา
กลับมาทางสวรรค์ แห่ง
ใคร
บ้านนา เรา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
ครับพ่อ
เนี่ยไวยพจน์เขาร้องเป็นเพลงที่3หรือที่4นะตั้งแต่เขาเริ่มร้องเพลงมาเขาเอาเพลงนี้ไปอัด
ฮะ ครับ
หลังจากนั้นก็ดังไวยพจน์ดังมาเรื่อยๆพศ 2506 พอไวยพจน์ดังก็อาจารย์ก็ตก
ประมาณพศไหนพ่อเพลงนี้พ่อจำ โอ้โหยัง <laughs> ยังไง
ลูกศิษย์ดังอาจารย์ดับเลย
ก็ลงมาหน่อยว่างั้นเถอะ
นี่
ดวงมันข่มกันดวงข่มกัน
โอ้โห
เพลงนี้ก่อนผมแค่ปีเดียว
ฮะ
ยัง
เอ้ยหลังผมแค่ปีเดียว
ไม่เกิดเลย
ผม105เอ้ย106โอ้โห
505
<laughs> ครับ
505ผมอายุ
60 ปีแล้ว
อ่าฮะ
20 505อายุ20บวช แล้วก็วันเนี่ยพอบวชเสร็จเนี่ยเพลงเนี่ยไวยพจน์ก็อัด2506
ครับโอ้โหนะเพลงนี้ดังมาก
ครับผม แม้นี่ ถ้ารู้ว่ามีรางวัลเนี่ยร้องทุกคืนก็ดี
นะ
อย่างนั้นเชียว
เมื่อกี้หลานสาวมาให้ลูกสาวของไวยพจน์เขา
ไหน
อ๋อ
มีรางวัลด้วยเหรอพ่อ
เอาเมื่อกี้ได้แล้ว
เท่าไหร่พ่อ
ไม่เห็นใช่ไหม
เท่าไหร่พ่อ
ใจเย็นไม่บอก ต่อไปดีกว่าหนึ่งเลย
ฮะจะมี